สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะสินค้านะคะกำลังรอแพ็คนะคะบรรจุใส่กล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ รอจะส่งกับเคอรี่นะคะวันนี้ออเดอร์เราเยอะมากๆเลยนะคะ ก็เยอะทุกวันนะคะ ลูกค้าเนี่ย ลูกค้าเก่านะคะ จากที่ได้ลองทานแล้วก็อาการปวดข้อปวดเข่ากระดูกทับเส้นเนี่ยดีขึ้นนะคะ ก็มีการบอกต่อแนะนำเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็สั่งเพิ่มนะคะเนี่ยค่ะ ตัวดีบูนมีสองชนิดจะมีดีบูนแบบผงตัวนี้นะคะ กล่องเล็กๆตัวเนี้ยหนึ่งกล่องจะมีห้าซองสูตรเข้มข้นเร่งฟื้นฟูไวได้ถึงหกเท่านะคะส่วนตัวดีบูนกล่องสีขาวๆสีเขียวแบบนี้จะเป็นหนึ่งกล่องมีสามสิบเม็ดเป็นแบบแคปซูลนะคะก็แนะนำนะคะสำหรับคนที่ปวดหนักอ่ะแนะนำทานแบบผงก่อนนะคะแบบผงตัวนี้นะเร่งฟื้นฟูไวหลังจากที่เราหายปวดแล้วนะคะเราก็มาบำรุงนะคะแบบแคปซูลเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความเสื่อมในร่างกายเลยอะวันนี้นะคะเดี๋ยวต้องขอตัวไปส่งสินค้าที่เคอรี่ก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะใครมีอาการปวดข้อปวดเข่ากระดูกทับเส้นปวดสะโพกร้าวลงขาปวดหลังปวดไหล่นิ้วล็อกกระดูกพรุนนะคะก็ให้ดีบูนดูแลนะคะบอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
วันนี้ก็มาส่งของเองค่ะถือโอกาสนะคะก็มาทำคลิปให้ทุกท่านมั่นใจนะคะว่าสั่งซื้อสินค้าก็บอกนะคะได้รับสินค้าของแท้แน่นอนแล้วก็จะส่งฟรีนะคะบริการเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศเลยเนี่ยค่ะตอนนี้อยู่ที่หน้าเคอรี่แล้วนะคะนี่ก็เป็นสินค้าทั้งหมดนะคะที่ในรอบวันนี้นะคะที่ลูกค้าสั่งมาอ่ะใครที่มีอาการปวดข้อปวดเข่านะคะกระดูกทับเส้นปวดสะโพกร้าวลงขาปวดหลังปวดไหล่นิ้วล็อกกระดูกพรุนนะคะมั่นใจนะคะผลิตภัณฑ์ดีบูนะคะตอบโจทย์นะคะรีวิวลูกค้าทั่วประเทศสำหรับวันนี้นะคะขอตัวไปแล้วค่ะแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าบ๊ายบาย